เชิญแป๊บ สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว เอฟ ซี ของพีพีนะฮะคลิปนี้นะครับน้องเอ็กซ์เดี๋ยวจะเป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับที่สั่งซื้อออนไลน์นะครับ
ครับผม ครับพี่
นะครับคันนี้นะครับ Accord นะนะครับน้องแบงค์นะที่อยู่ที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็ น้องใจด้วยนะครับเป็นแฟนกันนะครับก็ช่วยให้พี่พีรีวิวให้หน่อยนะครับ
ครับผม ได้พี่
ว่ารถเนี่ยซื้อออนไลน์เป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าน้องเขาไม่สะดวกมาอยู่เชียงใหม่เลยนะครับพี่พีก็บอกว่ามีซื้อแบบออนไลน์ให้ด้วยนะครับสามขั้นตอนง่ายๆนะครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเลือกรถที่ชอบนะครับเป็นราคาที่ใช่นะครับนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่สองก็โอนชำระมาครบถ้วนขั้นตอนที่สามก็คือส่งให้ที่นะครับหน้าบ้านเลยนะครับนะครับสามขั้นตอนง่ายๆนะครับส่วนขั้นตอนที่สองเนี่ยจะจะละเอียดนิดนึงนะครับเรื่องการโอนเงินเนี่ยเป็นแสนเนี่ยต้องต้องสำคัญนิดนึงนะฮะเพราะต้องเป็นพี่พีเท่านั้นนะครับในการพูดคุยนะครับแล้วก็ให้เลขที่บัญชีอันนี้เดี๋ยวจะคุยกันหลังไมค์นะครับต้องเป็นเสียงพี่พีนะเสียงคนอื่นไม่ใช่นะ
ครับผม จัดไปครับผม ครับผม
<laughs> นะครับเดี๋ยวมีคนแอบอ้างไม่ได้นะครับมีวิธีการอยู่ไม่ต้องกลัวเพราะเราส่งไปหลายคันมากๆแล้วนะครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมก่อนนะครับอันดับแรกเนี่ยเราให้ดูตำหนิก่อนนะครับบอดี้รอบนอกก่อนแล้วก็ภายในเครื่องยนต์และช่วงล่างนะฮะเดี๋ยวเรามาดูโดยรวมก่อนน้องเอ็กซ์นะฮะ
ได้ครับ
นี่ครับผม ตรงไหนเนี่ยที่มันสวยเนี่ยเราจะปล่อยผ่านนะแต่ถ้าตรงไหนมีตำหนิเราจะชี้ให้ดูว่าตรงไหนมีตำหนิอย่างไรบ้างนะครับไฟหน้านะครับ ก็ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับ ทั้งดวงเลยนะครับกระจังหน้าโครเมียมเนี่ยนะครับเอาจริงๆก็ยังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับถือว่าน้อยมากๆนะฮะ เนี่ยครับ ครับกันชนหน้านะครับ ก็ยังไม่มีริ้วรอยอะไรนะครับรุนแรง นะครับ เนี่ยครับ ถือว่าเรียบร้อยมากๆนะครับแก้มหน้านะครับเดิมนะครับแล้วก็ฝากระโปรงเนี่ย นะครับก็สวยสะอาดทั้งชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ประตูนะครับด้านขวานะครับแล้วก็หูกระจกเนี่ยจะมีรอยนิดนึงนะฮะเนี่ยตรงนี้มีรอยนิดนึงนะครับ อะไรใช้กาหน้าขัดได้หรือเปล่านะเดี๋ยวดูให้ทีหนึ่งนะครับแล้วตัวกระจกเนี่ยพวกคิ้วเนี่ยก็ยังเดิมอยู่เนี่ยพวกเนี้ยฮะ นะครับแบบไม่มียางยุ่ยแบบกินแบบเป็นฟันฟันหนูไม่มีนะภาษีหกแปดด้วยนะครับนะครับหมดประมาณนะครับพฤษภานะครับก็ยังไม่หมดยังไม่ขาด แล้วก็มือเปิดประตูนะครับโครเมียมเนี่ยก็คือยังสวยอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นรอยนิดนึงนะฮะนะครับอาจจะใช้ การหน้าขัดขัดออกได้นะครับแต่ว่าสวยอยู่เป็นรอยไหม เป็นรอยนิดนึงนะครับไม่มีอะไร สันประตูตรงเป๊ะนะครับชนหนักจมน้ำไม่มีนะจ๊ะรถเดิมสีเดิมเครื่องเดิมเล่มเดิมนะครับมือเดียวป้ายแดงในเล่มเลยเดี๋ยวเอกสารพวก พี ดี พี เอ เนี่ยนะครับเอกสารเล่มทะเบียนที่สำคัญเนี่ยเราจะส่งส่วนตัวไปให้นะครับเพราะว่าเป็นเป็นทางกฎหมายนะเราไม่ได้ส่งให้ สาธารณะนะฮะเนี่ยฮะก็เดิมนะครับแล้วก็หลังคานะครับ ซันรูฟนี่สวยเลยนะเนี่ยพวกขอบคิ้วยางเนี่ยนะฮะ นะครับยังไม่มีแบบยุ่ยยุ่ยแบบยุยยุยไม่มีเลยนะฮะ คลิปนี้อาจจะยาวสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าน่าจะรอบคอบกว่า ลูกค้ามาดูเองด้วยซ้ำนะครับทางเราก็จะดูให้อย่าง ละเอียดถี่ถ้วนเลยนะฮะเนี่ยฮะกันชงกันชนก็สวยนะครับเนี่ยครับ กันชนหลังก็ยังไม่มีรอยนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังด้วยนะครับ ไฟสวยทุกดวงเลยนะครับไม่มีแตกหักขาดแต่อย่างใดนะ ฝากระโปรงท้ายก็สวยโลโก้ยังสะอาดสะอ้านอยู่นะครับ นะครับนี่เป็นรอยนิดนึง นะครับ เดิมอ่ะนะครับ สวยจริงๆคันนี้บอกเลยฮะแล้วก็เป็นตัว J-Band ด้วยตัวนี้หายากนะนะครับตอนนี้ในไทยเหลือไม่กี่คันแล้วนะตอนนั้นผลิตออกมาเนี่ยไม่กี่คัน นี่สะอาดไปปะเนี่ย
อืมสะอาดเอียดครับผม
นี่ สวยเอียดอีกแล้ว นะครับเนี่ยพวกคิ้วโครเมียมนะพวกนี้ฮะเดิมหมดเลยนะครับคิ้วยงคิ้วยางอะไรนะครับหลังห้องหลังคา เดิมบางนางบวช นี่ฮะดูคิ้วเนี่ยฮะ สวยอะเพื่อนๆนะฮะ ละเอียดมากนะนะครับ แล้วก็หูกระจกนี่มีรอยนิดนึงนะฮะหน่อยนึง นะครับแต่ไฟยังสวยสันประตูหรือเส้นเนี่ยตรงเป๊ะเนี่ยนะครับ นะครับทุกบานเลยนะฮะมาดูฝั่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับไฟฝั่งนี้ก็ไม่มีแตกหักแต่อย่างใด โอ้ยสวยเนอะ มาดูภายในกันดีกว่าน้องเอ็กซ์
ได้ครับ
เอาลืมบอกไปนิดนึงเมื่อกี้ยางเป็นมิชลินด้วยนะครับผมเนี่ยฮะก็ยังดอกหนาๆอยู่นะ
แล้วก็นี่ผมก่อนดูภายใน
นะครับ อ๋อนี่กุญแจสองชุดโอเคครับผม
กุญแจ สองดอกใช่สอง ใช่ผม
ไม่เปิดเลยฮะ รีโมทก่อนครับ
ใช่
โอเครีโมทใช้งานได้นะนะครับไม่เปิดประตูฝั่งนู้นเลยนะครับ
ครับผม
ฟิล์มเนี่ยเป็นไฮคูลด้วยนะครับเห็นไหมฮะเพื่อนๆนี่นะฮะ นี่ฟิล์มไฮคูลนะครับแผงประตูที่สวยสวิตช์กระจกเนี่ยไม่มีแตกหักนะครับ หนังเหลืองก็ยังสะอาดสะอ้านอยู่นะครับไม่มีอะไร ทั้งหมดเลยนะ นะครับแล้วก็เบาะหนังนะครับ รู้สึกว่าไฟสองเท้าอ่ะดวงนี้จะขาดใช่ไหมเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เนาะเพราะว่าดวงนู้นอ่ะ มันใช้ได้ใช่ไหมครับเข้าไปว่าดวงนี้อาจจะหลอดขาดอยู่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้นะครับทุกอย่างเป๊ะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่มีหมกเม็ดลูกค้านะครับขอบยางคิ้วยางเนี่ยฮะ
อ่าโดนหนึ่งปิดครับผม
เข้าบีควิกด้วยนะครับพวกเนี่ยพวกหัวน็อตเนี่ยประตูเนี่ยนะครับยังเดิมหมดเลยสักนิดนึงดีกว่าน้องเอ็กซ์เดี๋ยวขอดึงขอบยางให้พี่ดูนิดนึงนะฮะปกติเราจะไม่ค่อยดึงเยอะหรอกครับเพราะว่ากลัวมันเสียหายนะครับเราดึงให้ดูสักสันอันนึงก่อนแล้วกันนะครับเบาๆนะ โหแน่นตึ๊บเลยอะค่อยๆดึง
โหแน่นมากพี่
ออกแรงหน่อยฮะ อ่าเม็ดอาร์คเนี่ยนะครับเป็นแบบนี้ทั้งสี่ห้อง โดยสารเลยนะครับเราไม่ได้ดึงดูทุกอันนะฮะแต่ถ้าเช็คเจอภายหลังว่าชนหนักจมน้ำเอามาคืนพี่บีได้นะครับ นะครับแล้วก็เนี่ยฮะเบาะหนังนะครับ แอร์แบ็กนะครับ โดยรวมก็ถือว่ายังไม่มีขาดนี่หนังเดิมเขาเลยนะ นะฮะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยนะครับเป็น power นะครับสวยๆแล้วก็พวกลายไม้เนี่ยนะก็ยังไม่มีแตกหัก สวยเลยเนี่ยสตาร์ทสักนิดนึงไหมไหนๆก็มานั่งละ สตาร์ทพร้อมกันเลยนะครับสตาร์ทหน่อย รถติดชึ่งเลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันเศษๆนะนะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นนะ multifunction cruise control ด้วยนะครับแล้วก็เป็นแอร์แบ็กด้วยนะฮะนะครับเห็นบอกมีรอยถลอกนิดนึงตรงนี้ฮะตรงตรง ตรงพวงมาลัยนี่นะฮะนี่เราละเอียดไปไหมเนี่ยละเอียดมากนะ แต่ก็ดีฮะให้ชัดเจนไปเลยครับเพราะว่าส่งน้องเข้าไกลด้วยอยู่เชียงใหม่นะครับนะครับแล้วก็นี่ฮะฟิล์มหน้าก็เป็นไฮคูอยู่ แล้วก็ลายไม้นะครับที่อยู่ตรงเนี้ยเก๊ะนะครับน้องเอ็กซ์ ยังเปิดได้หมดเลยนะฮะยังไม่มีแตกหักนะครับไอตัวล็อกกุ๊บกับกุ๊บกับยังใช้ได้นะครับแล้วก็พวกช่องเก๊พวกนี้ใช้ได้หมดสวิตช์นะครับแล้วก็ตัวหมุนเนี่ยเดิมๆเลยนะฮะปรับอุณหภูมิซ้ายขวาได้ด้วยนะครับหน้าจอ front สวยนะครับตัวนี้ตรงที่เปิดเนี่ยอาจจะมีรอยนิดเดียว นะครับสวยนะเนี่ยนะครับบังแดดนะครับก็ยัง สะอาดอยู่ถือว่าเดิมนะครับไฟส่องแผนที่นะครับแล้วก็ฝั่ง คนขับ นะครับนี่มีไฟด้วย Amazing Thailand ยังใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับซันรูฟก็สวยงามนะนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันก่อนดีกว่า เนี่ยครับ รถเดิมรถสวยจริงๆนะครับ นะครับแล้วก็เนี่ยเป็นไฮคูด้วยนะครับผม รถสวย สะอาดจริงๆอย่างที่บอกนะฮะแล้วก็ซอกมุมหัวน็อตพวกเนี้ยฮะ นะครับก็ยังเดิมอยู่ นี่รีวิวถือว่าละเอียดมากนะฮะ เนี่ยครับสติกเกอร์และแผ่นเพจนะครับยังอยู่ ครบเลย นะครับซอกมุม นะฮะ เดิมๆอ่ะสักนิดนึง นะครับเห็นบอกว่ามี book service ด้วยโอ้โหนี่ทีเด็ดเลย
ใช่แล้ว
อ่ะขอดูหน่อยน้องเอ็ก นี่เสียงข่าวใช่ไหมช่องสาม
ใช่ครับ
เอาเบาๆหน่อย
อันนี้น่าจะเป็นเก้าสามครับผม
ขึ้นเหงาสาวออฟฟิศอีกแล้ว
นี่ครับ
สวยจริงๆเนี่ยทำอะไรไปเพื่อน
สวิตช์อยู่ครบเลย
ขอดูหน่อย ตรงเนี้ยนะฮะสาระสำคัญอยู่ที่อันนี้เลยนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือเป็น manual นะครับแค่บอกว่าเอ่อคู่มือการใช้งานอย่างไรอันนี้สำคัญมากน้องเปิดเลยฮะ เนี่ยจะมีชื่ออยู่เป็น พี ดี พี เอ นะฮะนิดหนึ่งนิดหนึ่งเนี่ยน้องตรวจสอบได้นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นชื่อของเจ้าของเลยถูกไหมเอาน้องเปิดพี่นิดนึง
อ่ะ ใช่ครับ
เปิดหน้าที่เป็นเช็คกิโลเมตรครับเปิดไปนิดนึงฮะ เปิดไปครับ
อ่า นี่ครับ
ใช่
โอเค
เนี่ยพวกเนี้ยฮะนะครับ ประวัติแล้วก็การเข้าศูนย์เนี่ยนะครับก็ครบถ้วนเลยนะครับเช็คศูนย์ได้
ครบเนาะ ได้
สบายใจหายห่วงถ้าศูนย์บอกไม่ถูกต้องนะครับชนหนักจมน้ำนะครับเลขไมล์ไม่ตรงเนี่ยก็เอามาคืนพี่พีได้นะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับผมเราไม่มีนโยบายทะเลาะกับลูกค้าทุกกรณี <laughs> นะครับ
ใช่ ได้ ถูกต้องครับพี่
แล้วก็เก๊ที่เปิดอีกทีได้ไหม
ได้
เดี๋ยวขอดูเก๊หน่อยเก๊ก็ไม่มีแตกหักนะ
กดหนึ่งทีครับผมแล้วก็จะเด้งออกเองโอเค
อันนี้ครับ อันนี้พี่เปิดไปแล้ว อ่านี่ก็ขาเขอไม่มีหักนะเพื่อนๆ
เลื่อนได้ครับพี่
เอาเลื่อนได้ด้วยนะครับ
ใช่ แล้วข้างล่างก็เป็นตัวเสียบอ่า
ครับผม ยู เอส บีทั่วไปนะครับแอร์แบ็กแปดใบเหมือนเดิมนะหนึ่งสองสามสี่ห้าอุ้ยลืมบอกไปอยู่ตรงเสาด้วยนะ
ใช่ ต้องครับ
ดูซะก่อน เสาเราไม่มีแตกหักนะเนี่ยฮะ แล้วก็ไม่มีแกะเสามาด้วยนะครับฝั่งนู้นก็เสาเดิมนะ
ใช่พี่
เนี่ยฮะไม่มีการแกะเกิดแต่อย่างใดเลยนะซันรูฟซะหน่อยไหม
ใช่พี่
นะครับเปิดยังไงน้องเอ็ก
ชูแบแพด
อ๋อนี่คือ slide on นะครับสองชิ้นก็คือชิ้นแรกก็คือนะครับชิ้นล่างชิ้นบนก็คือเป็นตัวซันรูฟเลยก็ตรงไหนฮะสวิตช์
ถูกต้องครับผม ต้องนี่ครับพี่
ขอดูใกล้ๆก่อนอ๋อสวิตช์ยังสวยนะ
ดันกลับหลังครับผม
นี่ฮะโอเคแล้วพี่ขอดูข้างนอกนิดนึง
ได้
นะครับ
ได้ไหม
เออได้อยู่น้องเอ็กแล้วก็รางเริงก็ยังสวยสะอาดเนาะนะครับเอาปิดเลยฮะ ปิดปืดป๊าดปืดป๊าดนะ นะครับ นี่สวยงามนะครับอ่ะปิดเลยน้องเอ็ก เดี๋ยวเรามาดูแถวที่สองกันต่อนะครับคิ้วพวกนี้ก็ยังเดิมเลยที่บอกนะฮะ แผงประตูด้านข้างนะครับแล้วก็เม็ดอาร์คพวกเนี้ยยังเดิมนะ เนี่ยสวยจริงๆนะครับนะครับ
สวยมาก
สวยมากๆแล้วก็เบาะเนี่ยด้านหลังด้านหน้าก็ไม่มีขาดนะครับ ช่องแอร์
แอร์หลังยังใช้ได้นะพี่
ใช้ได้หมดอุ้ยเย็นด้วยเนี่ย
เย็นเลยครับใช่
แล้วก็
เก็บของ
นี่ที่เก็บของก็ยังใช้ได้
จะดูเรียบหรูหน่อยๆพี่ถ้าเป็นสี
มี U-box ด้วยนะครับสามารถล็อกกุญแจได้ต้องให้ปิดเลยฮะ
ใช่ ต้อง
เบาะนี่สวยนะอันนี้หนังแท้นะจ๊ะ ไม่ได้เปลี่ยนมาแต่อย่างใดนะ
แล้วก็ไฟหลัง
ศูนย์ยังไงศูนย์อย่างนั้นเลยอันนี้ไฟ
ยังติดอยู่ครับ
ห้องท้ายด้านหลังนะครับแล้วก็แอร์แบ็ก นี่ครับอีกคู่หนึ่ง
เสาคู่เลยครับผมใช่
อีกคู่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
มีทั้งหมดแปดใบพี่
แปดใบฮะ
ใช่
พอไหม
ไม่พอก็เดี๋ยวแถมหมอน
แถมหมอนไปอีกสองใบเป็นสิบใบไปเลยอ่ะมาท้ายสักนิดหนึ่งนี่สตาร์ทอยู่ใช่ไหม ถือว่าละเอียดนะเพื่อนๆตรงไหนขาดตกบกพร่องแล้วก็ไม่ได้แจ้งให้ทราบตรงไหนอย่างไรเนี่ยก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้นะครับแต่น่าจะครบถ้วนแหละนะครับดูท้ายซะก่อนเนี่ยเม็ดอาร์คแล้วครับแล้วก็ตัวซีลเดิมจากโรงงานเนี่ยอยู่ครบเลย นะครับ นะครับจุดสังเกตง่ายๆเพื่อนๆนะขวายังไงซ้ายต้องอย่างนั้นครับต้องเหมือนกันซ้ายขวานะฮะ นี่ครับ เดิมจริงๆนะฮะสักนิดนึงฮะน้องเอ็ก อันนี้มีถาดวางของด้วยอันนี้เป็นพรมอีกชั้นหนึ่งของเขาเลยนะ
ใช่ ต้อง
ยางอะไหล่ก็เดิมนะครับแล้วก็แม่แรงนะครับแล้วก็พวกอย่างที่ตัวขันน็อตล้อยังอยู่
แม่นางอยู่นี่ครับผม
ครับผมนี่แม่แรงนี่ครับแล้วก็ยางอะไหล่ยางจะเป็นมิชลินเลยอะยางอะไหล่อะ
ดูเหมือนยังไม่เคยสัมผัสพื้นเลยพี่
นะครับ สีเดิมเครื่องเดิมเล่มเดิมแล้วก็ไม่เคยติดแก๊สด้วยมือเดียวป้ายแดงกุญแจสองดอก book service ครบ โอ้โหมาสักนิดหนึ่งห้องเครื่องดีกว่าเดี๋ยวเราไปได้ขับขี่กัน นะครับเดี๋ยวจะได้ไป ลองสมรรถนะกันสักนิดหนึ่งนะฮะ ว่า สองจุดสี่ อี แอล ตัวนอก Japan Sunroof เนี่ย
จะนิ่งแค่ไหน
มันจะนิ่งและจะขับมันแค่ไหนอย่างไรนะจ๊ะ ฝากระโปรงจงเปิดฟื้อ
อ่า
อ้าว น้ำตาจะไหล มาดูพร้อมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะเม็ดอาร์คนะครับ แล้วก็หัวโชกนะครับตรงนี้นะ ก็ยังถือว่าเดิมอยู่เลยนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำแต่อย่างใดนะครับซอกมุมทุกอย่างเดิมหมด ดูหม้อน้ำอ่ะดูแต้มสีโรงงานดูกิ๊บล็อกมันนะฮะยังเดิมเลยนะฮะ นี่ครับ ละเอียดจริงๆนะครับ แล้วนี่ก็นะครับหัวหน้าแคสซีนะครับนี่ กระดูกงูด้านล่างนะครับเป็นที่เป็นเหล็กชิ้นใหญ่วิ่งตรงไปแต่ก็ยังเดิมมากๆนะ เนี่ยครับ เลขตัวถังนะครับ หัวน็อต นะครับแล้วก็เครื่องยนต์ เอ บี เอส ใหม่มากนะเนี่ย เราไม่ได้ทำความสะอาดนะแล้วเราไม่ได้คลีนอะไรแบบแบบแบบชงหนักจริงจังเลยนะครับล้างทำความสะอาดธรรมดาเองนะครับ
จัง
เพราะว่ารถคันนี้เดิมมากๆสติกเกอร์ก็เดิมฮะเห็นไหมฮะทุกอย่างเดิมๆหมดเลยอ่ะไปเดี๋ยวน้องเอ็กซ์ เจ๋งอ่ะถือว่าใช้ได้นะ ดูฟังเสียงดีๆนะเพื่อนๆนี่ฮะถ้ารถโป๊มาเสียงไม่ใช่แบบนี้นะดูเลยฮะ เห็นไหม เนี่ยเหล็กบางเดิมหมดเลยนะครับ เนี่ย ดูเลยฮะ บางเดิมอย่างมากๆเลยนะฮะตำหนิเนี่ยมีนิดนึงประตูเนี่ยฝั่งเนี่ยนะครับสีเหมือนจะเหลือบไปนิดนึงนะฮะอาจจะเคยทำสีมาบ้างเล็กน้อยนะแต่ไม่เคยแบบชนหนักอะไรนะครับอาจจะแบบนิดนึงขาวมุกฮะบางทีในร่มสีหนึ่งนะครับแล้วก็กลางวันสีหนึ่ง โอเคยังมา ถึงเวลาแล้ว สักหนึ่งรอบ นะครับ เดี๋ยวขอ test สักหนึ่งรอบนิดนึงนะเพื่อนๆนะ อ่ะเดี๋ยวให้ต้องเอ็กถือกล้องให้พี่นิดนึงนะฮะ
ได้ครับ
แม่วันนี้ขอเป็น
ผู้บริ
ผู้ผู้บริคูณหน่อย
อ่า ครับผม
นะฮะ การขับขี่ก็นั่งสบายนะแล้วก็เบาะไฟฟ้าน้องเอ็ก
ครับผม
นี่เห็นไหมใช้งานได้หมดเลย
ขอดูอีกทีครับพี่ เดี๋ยวขอขึ้นอีกทีครับผม
ยิ่งร้อนๆอยู่ด้วยเนี่ย
<laughs>
อ่ะขึ้นก่อนนะ
ได้ครับโอเค
นี่แล้วก็ลง
โอเคพี่
ได้อยู่นะครับ แม่ feel ได้นะครับ
เรียบร้อย แอร์เย็นอะ
บรรยากาศดีนะครับเดี๋ยวเราก็เข้าเกียร์อันนี้เดินหน้านิดนึง
ครับผม
อ่า ชวบ ลืมไปต้องเอ็กตัวนี้นะฮะมาดูตรงนี้ก่อน
ครับผม
ตัว D นะครับ ตัว N นะครับแล้วก็ตัว D นะครับนี่คือเดินหน้านะครับ
ครับผม
แล้วก็ D สามนะครับ นะครับแล้วก็สอง หนึ่งอันนี้สำหรับบริการ change เกียร์เวลาขึ้นเขา
ครับพี่
จะทดเหมือนจักรยานภูเขาอะนะครับทดทดทดเวลาช่วงจังหวะชันนะฮะเราอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยนะครับแต่ให้ดูว่า
อ่า นี่คือง่ายขึ้นเนาะ
แต่ให้ดูว่าทุกตัวนะครับแล้วก็ไฟทุกชิ้น ขึ้นครบหมดอ้าวเป็นไงฮะ สุดยอดเลยนะฮะ อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับออกเดินทางเดี๋ยวลองตรงนี้ดูสักนิดไหมตอนตอนระหว่าง
ได้ครับ
N มา D น้องเอก ไม่มีแบบ
กระตุกกระตึกกระตักนะ
เลยนะอ่ะอ่ะเดี๋ยวดูนะพอจากตัว N มา D นะปึ๊บ คือปกติแบบจะต้องตึกหนึ่ง
อุ้ยมัน ครับผม
นี่คือแบบถ้าหลับตาก็ไม่คิ้วเข้าเกียร์แปลว่ายอยเกียร์นะฮะแล้วก็ระบบช่วงล่างทุกอย่างเนี่ยของเกียร์ยังดีอยู่นะครับยังไม่มีสึกหรออะไรแต่อย่างใดเนาะ ไฟส่องแผนที่นะ
ใช้ได้ครับผม
อ่ะมาออกเดินทางกัน นะครับเดี๋ยวเราจะลองสั้นๆสักหนึ่งรอบที่อยู่ในเต็นท์ก่อนนะครับ
ได้ครับ
นะครับ แผ่นเลยน้องเอ็ก อ๋อ เดี๋ยวเข้าโค้งแรงนิดนึงแล้วก็ขึ้นเนินพร้อมกันเลยน้องเอ็กดูนะแวบ ดูเลยฮะอืมสวัสนะอีกโค้งหนึ่ง
อืม ครับผม
แวบ อัตราเร่งดีนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ safety belt ไม่ได้คาดนะฮะ
ครับพี่
น่าจะโดนจับกันทั้งคู่อะฮะ
<laughs>
เดี๋ยวเราจอดรถใส่ safety belt นิดนึงก่อนดีกว่า
อันนี้เรารีวิว ได้ครับ
นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งรอบที่โอเคนะ
ครับพี่
นะครับนะครับอันนี้ระยะทางสั้นนะครับเกียร์อาจจะเตะแค่ประมาณหนึ่งสองนะครับเพื่อนว่าน้องแบงค์เนี่ยเขาอยู่เชียงใหม่เราเลยต้องลองให้เงียบอีกนิดนึงน้องเอ็กนะครับไปไกลนิดนึงเนี่ยเราจะไม่ต้องทำมีมีปัญหากันภายหลังนะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
ครับผม ต้องบอกว่าเช็ครถเหมือนมาดูเองครับพี่
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตนะครับ
คาเช็คคิสเบลเนาะ
ใส่ safety belt น้องเอ็กก็ต้องทำด้วยฮะ
ได้ครับ
อ่ะใส่เลยครับ
โอเคครับผม
ใส่นิดนึงสักนิดนึงทำได้ไหม
ได้ครับผมสบายสบาย
ได้นะฮะ
ชิบ
พันเอวมานะครับถ้าพันรอบคอตัวเองไม่ได้นะเดี๋ยวดึงคอไม่ได้นะน้องเรายังมาตลกกับพี่ไม่ได้นะฮะ
หาเลยนะพี่
อ่ะไปถนนใหญ่ดีกว่า
โอเค
นะครับถนนเลียบทางด่วนด้านหน้าเต็นท์เรานะครับเดี๋ยวไปดูทางยาวๆสักนิดหนึ่งว่าการขับขี่และการปล่อยมือหรือว่า
ครับผม
center เนี่ยมันใช้ได้ไหม นะครับ มาออกถนนกันเลยดีกว่า คลิปนี้บอกเลยว่า
ลองให้รู้ไปเลยครับผม
ไม่มีหมกเม็ดนะครับ ดูอัตราเร่งการขับขี่นะครับ ถ้าขาไปขากลับเลยนะนี่นี่ฮะปล่อยมือนิ่งๆเลยนะน้องดูดินี่เลี้ยวมาพี่ปล่อยมือเลยนะนะฮะ
ว้าว
center ถือว่าตรงเป๊ะเลยนะครับถนนจะเป็นหลังเต่านิดๆนะฮะแต่ว่าเราจะให้ดูว่าเราเหยียบคันเร่งมาหนึ่งสองสามเนี่ยนิ่งมากๆเห็นไหมครับ
ครับผม รอบมีชุดเลยพี่
แม่ ไม่มีแบบสั่นๆวิวๆที่พวงมาลัยไม่มีแต่ว่ายางเดียวเนี่ยน่าจะถ่วงมาหมดแล้วนะครับก็ถือว่าเรียบร้อยอย่างมากๆนะครับ
กึกกักกึกกักเนาะ ครับผม
ได้อยู่เดี๋ยว feel ดีนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรากลับรถในปั๊มกันดีกว่านะครับ
น่าใช้ครับพี่
จ้ะ เห็นแล้วจ้ะที่รัก
คนไทยใจเย็นนะครับผม
ครับผม เพราะว่าอ่อนไหวก็ต่อเสียงแตรนะฮะต้องต้องระวังนิดนึงอย่าไปกดนะฮะให้ดีก็ถอดทิ้งไปเลยครับแอร์
ต้องเรียกว่า <laughs> กดยังมีสติครับผม
ก็จริงๆก็ถอดทิ้งไปเลยแตรไม่ต้องใช้หรอกครับเพราะว่าคนไทยเขาอ่อนไหวในเรื่องของการใช้เสียงนะฮะรถไม่ต้องใช้ครับ
ใช้ไฟพอพี่เอาก็ไฟพอ
เดี๋ยวเราจะใช้เสียงแตรเนี่ยนะเปลี่ยนใหม่เราเป็นเฮ้ยเฮ้ย
ครับผม
เฮ้ยเฮ้ย ระวังหน่อย เราจะลดเราจะลดอุบัติเหตุ
เออก็จริงนะพี่
แล้วก็ลดการปะทะได้อย่างมากว่าเฮ้ยเฮ้ยเพราะคนไทยเขาคิดว่าเอ้ยใครเรียกหรือเปล่าเพื่อนเรียกไหมจะได้ไม่ต้องตกใจเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยช่วยได้นะ ใช่ครับ แต่ถ้า แต่ถ้ามันเป็นเสียงแป้นๆนี่ไม่ได้นะ
แต่นี้ไม่ได้ไม่ได้ฮะฟังแล้วมันรู้สึกมันของมันขึ้นฮะ
ไม่ได้ ครับผม
รู้สึกแบบมันมันมันจี๊ดไปหน่อยอ่ะสักนิดนึงรถโล่งพอดีเดี๋ยวเราจะอัตราเร่งจากศูนย์ขึ้นไปเลยนะน้องเอดูพร้อมกันนะฮะ
โอเค
นี่ฮะ หนึ่งครับ สองครับนี่ฮะ สามครับ
อืม
ดูเลยฮะโอ้โหน้องเอ็ก
นิ่งจัดๆครับผม
สุดยอดครับ โอ้โห สองจุดสี่ นะครับยังมันเลยดูฮะแม่ดูความนิ่งนวลของทศกรนะครับอ่ะถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเบรกแบบกระทันหันให้ดูสักนิดนึงนะครับว่ารถที่เอาอยู่ไหมนะครับช่วงที่จังหวะเวลาเกิดกระทันหันเนี่ยนะครับเบรกจะเป็นยังไงบ้างสักนิดนึงนะ
ครับผม ได้ครับ
นะถึงนะสมมติว่าเราเจอมอเตอร์ไซค์ตัดหน้า นะครับ
ว้าว
น้องเอ็ก
เฮ้ยดีนะเราใส่แค่คิดเอ่อ
ใส่คิดๆนะฮะเราใส่ seat belt
จริงพี่ไม่นานนะผมทะลุไปนู่นแล้วครับผมเมื่อกี้
เข็มขัดนิรภัย ถูกต้องจะบอกว่ารถของ Honda เนี่ยครับนี่ระดับ Accord นะน้องเอ็ก
ครับผม ครับพี่
นะครับ สองจุดสี่ แอล ตัวท็อปสุด
ครับผม
Japan นะจ๊ะไม่ธรรมดารถเป็นล้านนะฮะเราจะมาเบรกแบบเบรกก้ามปูไม่ได้นะไม่ใช่อย่างนี้ไม่ถูกต้อง
ไม่ธรรมดา <laughs> เจ็ดอันนี้นะ
เบรกก้ามปู
ครับผม
อ่ะโอเคเป็นหนึ่งรอบที่น่าจะถูกใจ
ไม่ ครับผม
หลายๆคนกัน สักนิดนึงอีกนิดนึงได้ไหม
ได้พี่
พอเราเข้าตัว P ปุ๊บใช่ไหมขอถอดเข็มขัดนิดนึงนะฮะ พอเราเข้าตัว P ใช่ไหมครับแล้วเราลองปิดแอร์ดูน้องเอกนะครับ เราปิดแอร์ก่อนเอาอยู่ตรงไหนเนี่ย auto off อยู่ไหนเอ่ยนี่ฮะ นี่มันแผงหน้าปัดยิงจรวดป่ะครับเนี่ยทำไมมันถึงเยอะแยะอะไรขนาดนี้
เฮ้ย
นี่เราปิดแอร์แล้วนะครับ
โอ้เงียบมากพี่
ปิดแอร์ทุกอย่างเรียบร้อยนึกว่ารถดับดูรอบก่อน
โอ้โหผมคิดว่าดับเครื่องไปแล้วพี่
เหยียบเบรกเข้าเกียร์ดูอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ไม่มี
ไม่มีหนิ่งนะไม่มีแบบว่า
ไม่มีหนึ่งคืออะไรฮะ
ไม่มี
อ่ะโอเค
ครับผม
ขอบคุณน้องเอ็กซ์ด้วยนะฮะ
ครับพี่
อ่ะดับเครื่องเลยน้องเอ็กซ์ครับปิดกุญแจเลยฮะ อย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับ เป็นหนึ่งรอบที่น่าจะถูกใจ เอฟ ซี หลายๆท่านนะนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะนะครับถ้าต้องการให้พี่พีรีวิวนะครับแล้วก็ต้องการให้พี่พีเนี่ยนะครับ รีวิวให้ดูคันไหนนะครับชอบคันไหนอย่างไรนะครับแล้วก็ไม่สะดวกที่จะมานะนะครับให้พี่พีรีวิวเพื่อที่จะซื้อออนไลน์
อ่ะ
ก็ได้เลยไม่มีปัญหานะคันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าน้องแบงค์นะครับแล้วก็น้องใจเนี่ยดูเสร็จเรียบร้อยปุ๊บแล้วถูกใจนะครับก็ติดต่อพี่พีมาพร้อมจะส่งที่เชียงใหม่เลยนะจ๊ะ แม่สวยจริงๆนะฮะทะเบียนก็สวยด้วยนะครับทะเบียนเดิมเลยนะฮะ
ครับผม
ครับผมเอ้ยใครเอาเสื้อมาไว้บนรถพี่เอ้ยปีบเสื้อพี่หน่อย
ครับ
แล้วพี่ได้ฝ่าย เอฟ ซี ไหม
ก็เช่นเคยพี่เล่นสงกรานต์กันอย่างมีสติครับผมเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานพี่ปีนี้
นะก็ถ้าทาร่าทำเบียร์ก็อย่าขับรถนะฮะเป็นห่วงตัวเองแล้วก็เป็นห่วงเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับอย่าลืมเรามีนี่คันนะ
ถูกต้องพี่ ใช่
นิสสันนาวาร่า ออโต้ด้วยแอบขายของนิดนึง
ตัวนิดเดียวใช่ครับพี่
นะครับอ่ะโอเคคันนี้มาฝากไว้ก่อนสวัสดีครับ